ก็ ฟังทั้งสองท่านนะคะท่านก็ย้อนอดีตตั้งแต่เด็ก เรา เราทำไมไม่มีภพนั้นนะไม่ได้นึกถึงตั้งแต่เด็กเลยนะ ก็มาตรวจสอบตัวเองนะคะตอนที่ ติดต่อมาว่าอยากจะให้เราพูด เสวนาเรื่องนี้นะคะว่าอยู่อย่างไรผาสุก ถึงผาสุกนะคะคือให้ผาสุกเราก็มีความคิดว่า เราทุกวันนี้เราทุกข์หรือเปล่าเราก็ตรวจนะคะเราทุกข์หรือเปล่า เราไม่ได้นึกถึงอะไรเลยเนาะตอนนี้เราก็เริ่มมาตรวจเนี่ยเหมือนกับว่าเราตรวจไปถึงไหนเราก็ตรวจแค่ก่อนจะมาเป็นแพทย์วิถีธรรม เรามีความสุขไหม มันก็เริ่มตั้งแต่การทำงานมันไม่ไปเริ่มตอนเด็กเลยนะ <laughs> แต่ถ้าเด็กๆอ่ะ พูดตรวจกลับไปก็ เราก็จะมีเป็นโลกของเด็กๆอ่ะซึ่งมันมีความสนุกสนาน เรื่องการเรียนไม่ได้เคร่งไม่ได้อะไรเลยนะคะเราก็ตรวจว่าเรียนหนังสือมาไงแทบจะไม่อ่านหนังสือเลยนะคะตั้งแต่ป.1 ถึงป.7 เนี่ยเราก็สอบอยู่ในอันดับต้นๆมันมาได้ยังไงแบบได้แต่เรียนแล้วก็สอบ มันก็ผ่านมามันก็ทำให้มีความรู้สึกว่า เราคนก็ชมนะว่าเก่งเนี้ย พอมาระดับมัธยมเราก็เริ่มเรียนเราก็มันไม่อ่านไม่ได้เนาะคู่แข่งเยอะจากห้องเดียวเนาะตอนเราเรียนประถมมีห้องเดียวพอมามัธยมมี14ห้องอยู่ห้องสุดท้ายด้วย <laughs> เราก็วิถีเดิมๆเป็นคนที่แบบอยู่กับหนังสือไม่ได้จะหลับก็คือมันอาจจะมีพฤติกรรมที่ว่านิ่งไม่ได้เนาะอาจจะพฤติกรรมหรือวิถีเราก็คือการปฏิบัติทำด้วยการเคลื่อนอริยบทอยู่กับอริยบทเนาะเราก็มาตรวจนะการปฏิบัติธรรมเรามันน่าจะเป็นอยู่กับเรื่องของการเคลื่อนพอนั่งแล้วจะง่วงทันที พอเราเรียนจบมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะ จบเอกภาษาอังกฤษนะคะแต่ไม่เคยเอามาใช้เลยนะทั้งชีวิต จบออกมาก็มา พกใบปริญญาออกมานะคะแต่ว่าวิชาที่เอามาใช้คือวิชาโทรสื่อสารมวลชนนะคะช่วงก่อนจบเนี่ยอยากไปเป็นผู้ประกาศ เนาะอยากไปเป็นผู้ประกาศก็รอฝึกงานเพราะว่าเขาจะมีฝึกสื่อสารมวลชนเขาจะมีฝึกผู้ประกาศนะคะก็เตรียมเรื่องแต่ช่วงที่รอเนี่ย ช่วงที่รอเราก็มีโอกาสได้ไปฝึกทำวารสารฟ้ารามนะคะช่วงนั้นอาจารย์ ประจำคณะท่านทำวารสารของมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะน่าจะเป็นชุดแรกซึ่งพอเราทำจบ ประมาณกี่เล่มไม่รู้ก็ตรงนั้นก็ปิดไปนะคะวารสารฟ้ารามนะคะแล้วหลังจากนั้นเราก็ไปทำทางด้าน โรงพิมพ์เนาะวิถีชีวิต โรงพิมพ์แล้วก็ ถามว่าทุกมีไหม เรามันเหมือนกับว่ามันก็มีแต่มันไม่ได้เอามาแบบทำให้ชีวิตทุกข์อ่ะมันก็รู้ว่าทุกข์มันก็แก้ไปเนาะมันก็แก้ไปมันก็หายไปมันก็เหมือนเกิดเดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์เดี๋ยวก็ได้ดังใจก็ดีใจนะคะมันก็จะเป็นวิถีชีวิตอย่างนั้นจน จากเด็กต่างจังหวัดนะคะเป็นเด็กอีสานนะคะเป็นเด็กอีสานที่มีวิถีชีวิตที่ถามว่าเรียบง่ายไหมคะ แต่ว่าอาหารการกินเราก็มีเพราะว่าเราอยู่กับร้านอาหารเนาะอาหารตามสั่งอาหารอะไรคืออาหารเนี่ยมีจะกินแต่ว่า มันก็มีว่ามันไม่ใช่ว่าเราจะกินได้นะไก่เป็นไก่อะไรเราก็ กินน้อยอ่ะต้องกินแบบแห้งๆกรอบๆถ้าไปกินแบบที่จะแบบ เนื้อฟูๆเนื้อแบบ แบบมีเดียมแบบอะไรเรากินไม่เป็นเนาะก็คือแทบจะปลาก็กินไม่ได้ก็ขาว สมัยเด็กๆนะคะมันก็มีว่ายายอ่ะชอบทานปลาชอบกินปลาช่อนนะคะยายก็จะ ให้ไปซื้อให้ไปเลือกแล้วก็ให้เราแบบก็คือสั่งฆ่าว่างั้นเถอะ พอเราเริ่มรู้ภาษานะคะว่าการฆ่ามันบาปเนาะ <laughs> เราก็บอกยายว่าเราไม่ทำนะถ้ายายอยากกินยายไปซื้อเองยายไปสั่งเอง <laughs> ยายก็เลยบอกเอางี้ละกันยายก็ยังไม่นั่นนะยายก็ให้เราไปอีกว่าก็ไปดูปลาที่มันตายเนาะ <laughs> ให้แม่ค้าเลือกปลาที่ตายแล้วก็ให้ทำมาให้ยายก็เป็นทางเลือกนะมันอาจจะมีแบบ อะไรอ่ะที่มันอยู่ลึกๆของเราที่ทำให้เราแบบคิดอย่างนั้นเนาะ มันก็จริงๆแล้ววิถีชีวิตเราไม่ได้มาจากความสมบูรณ์แบบเนาะก็เราอยู่กับยายอยู่กับน้าอยู่กับอะไรแต่ว่าทุกอย่างมันก็ถามว่าก็โอเคนะถ้าในเทียบกับสถานะความเป็นอยู่ของบางคนเราก็ถือว่าเราก็ไปได้เนาะเราทุกอย่างมันมีหมด คือมีน้ามีอะไรรุ่นราวคราวเดียวกันพวกเสื้อผ้าก็ไม่ต้องซื้อนะคะน้าก็ฝาแฝดเพราะนั้นเสื้อผ้าเราก็จะได้ที2ชุด นึกออกไหมชุดนักเรียนเนี่ยเราก็จะได้ที2ชุดอะถ้าน้าเปลี่ยนชุดใหม่เราก็คือได้เสื้อผ้ามาก็คือมันไม่ขาดแคลน เราก็มีความรู้สึกเราก็อยู่กับความมัธยัสถ์ไม่ได้ฟุ้งเฟ้อน้าชอบอ่านหนังสือชอบอ่านการ์ตูนชอบอ่านอะไรเราก็มีความรู้สึกถ้าเราไปนั่งอ่านเหมือนกับเราไม่ได้ทำงานมันทำไมเป็นความคิดอย่างนั้นทำให้เราไม่ได้ฝึกเรื่องของการอ่านเนาะมันก็กลายเป็นว่าพอเรามาอยู่กับการอ่านเราอ่านไม่ได้แต่น้านี่เรียนหนังสือก็เก่งเหมือนกันนะคะแล้วก็อ่านเป็นคนที่อ่านหนังสือได้เร็วนะคะน้าเป็นฝาแฝดนะคะ พอเราเรียนจบนะจบ ช่วงที่เรามีวิถีชีวิตเด็กๆก็คือทางบ้านค้าขายทางอะไรก็คืออยู่กับการค้าขายจนบอกว่าชีวิตนี้นะคะการค้าขายอาหารขอเป็นสิ่งสุดท้ายของชีวิตที่พวกเราจะเลือกทำนะคะในกลุ่มวัยใกล้เคียงกันนะคะก็คือทุกคนก็ เรียนต่อจนจบก็ มีเฉพาะบางส่วนที่เรียนไม่จบถึงกลับไปเรื่องของการค้านะคะก็เป็นกลุ่มเด็กผู้ชายเนาะกลุ่มวัยรุ่นหรือกลุ่มอะไรเด็กๆรุ่นใหม่นะคะส่วนพวกที่จบนี่ก็คือไม่กลับไปก็รับราชการแล้วก็มาทางด้าน ก็ได้มาใช้วิธีก็คือทำกับสำนักพิมพ์เนาะ ไปทำสำนักพิมพ์ไปทำโรงพิมพ์ก่อนแล้วก็มาสำนักพิมพ์นะคะพอสำนักพิมพ์ก็เข้าสู่โลกของวิถีชีวิตใหม่ของการที่เข้าสู่ สังคมอีกแบบนึงนะคะที่ถูกปลูกฝัง ต้องใช้ของแบรนด์เนมเนาะต้องกินอาหารอร่อยกินอาหารแบบอะไรไข่ปลาคาเวียร์ <laughs> ซึ่งเราก็กินไม่เป็นเนาะไข่ปลาคาเวียร์เนี้ยอาหารภัตตาคารอาหารแพงๆแล้วเขาก็จะมีพาไปเลี้ยงมีการสังสรรค์มีอะไรมีการไปดูงานต่างประเทศซึ่งบริษัทนี่เต็มที่ให้เลยนะคะถ้าคุณจะไป advance bonus ก่อนนะก็หลังจากนั้นก็ค่อยมาว่ากันเนี้ยใครอยากจะไปเราก็ได้ถูกปลูกฝังเรื่องของการกินสิ่งที่เราไม่เคยกินพวกฟาสต์ฟู้ดพวก junk food พวกอะไรมันถูกสะสมเข้ามาในช่วงนั้นนะคะ แต่ว่ามันก็มีข้อดีอยู่อย่างว่าทางด้านผู้ใหญ่ของเรานะคะที่เป็นเจ้านายเราจะมี อะไรอะทัศนคติมีอุดมการณ์ว่าหนึ่งถ้าจะล้มหมายถึงว่าธุรกิจถ้าจะล้มขอให้ล้มบนความไม่มีก็คือเสมอตัวนึกออกไหมคะไม่เป็นหนี้ใครเนาะเราก็ได้สิ่งนี้มาแล้วก็ การทำอะไรก็คือ ไม่เอาเปรียบใครว่างั้นเถอะเรื่องเครดิตทางการเงินนี่ก็คือตรงเนี้ย อะไรก็ได้แต่ไม่ให้เสียหน้าเรื่องการเงินเนาะเพราะฉะนั้นเราจะถูกปลูกฝังทั้งเรื่องเครดิตการเงินทั้งเรื่องการประสานแล้วเขาบอกว่า อยากเห็นเจ้านายเป็นยังไงก็ไปดูที่ลูกน้องหรืออยากดูที่ลูกน้องเป็นยังไงก็ไปดูที่เจ้านายนะคะมันจะเหมือนกันนะคะมันจะคือเหมือนกับน้ำไหลไปหาน้ำเนาะก็เหมือนเรานะคะที่มาเป็นแพทย์วิถีธรรมเนาะอาจารย์เป็นยังไงลูกศิษย์ก็จะออกมาในลักษณะนั้นถ้าอาจารย์ท่านมั่นคงหรือ อะไรที่ สั่งสอนพวกเรามาดีลูกศิษย์ก็จะเจริญตามนะคะเนาะก็มาถึงว่าพอเรามาถึงช่วงของ ที่ มีโอกาสก็คือพอเราได้มีโอกาสด้วยว่าทำไมถึงต้องมารู้จักแพทย์วิถีธรรมเอาไว้ตอนต่อไปนะคะ โอเคนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะยาวค่ะ
ค่ะค่ะ
ตอนสองนะคะขอบคุณค่ะ
ข ออ่านนิดนึงค่ะที่พี่ปูบอกว่า อาจารย์ยังไงก็รู้สึกอย่างนั้นนั่นแหละรู้สึกจะไม่จริงอ่ะ
ไม่หมายถึงว่าเดินตามไปเดินตามไปเดินตามเดินตาม
อ๋อ อ๋อเดินตาม
ด
ตามแนวทาง
ท่านี อืมไอเข้าใจ
อาจารย์ดีลูกศิษย์ก็จะดีแล้วก็อาจารย์มั่นคงลูกศิษย์ก็มั่นคงนะคะซึ่งพิสูจน์สัจจะมาแล้วกี่ปีนี่นะคะคือสิ่งที่เห็นนะคะเนาะ
ก็มัน อ่า อ๋อ เหรอเพราะพ่อบอกตัวเองยัง
ชื่อเสียง เพราะว่าก็มีคนพูดถึงว่า ถ้าไม่ใช่ของจริงอ่ะ อาจารย์ไปแล้ว เนี่ยไหมเพราะว่าระยะเวลาตั้งกี่ปีที่เราได้เดินตาม เส้นทางพ่อครูท่านนะเส้นทางที่อาจารย์ได้ให้พวกเราลดละนะตั้งแต่เริ่ม อะไรอะเริ่มทำกิจกรรมหรือเริ่มเข้ามาตรงสู่แพทย์วิถีธรรมนะคะพวกเราความสุข ก่อนและหลังนะคะคือก่อนน่ะ ความอยากมีเขาเล่าอีกนิดนึงถ้าไม่ให้จบ
นิดนึง
อีกนิดนึงนะที่เห็นชัดเลยเรื่องความอยากเนาะ เขาใส่จี้เพชรช่วงนั้นเขานิยมเล่นไอ้อะไรพวกไอ้หินน่ะหินเนาะแล้วก็เล่นไอ้ทองคำขาวเรื่องเพชรเรื่องอะไรอ่ะ เราก็ชอบมากอยากมากอยากได้คือจะเป็นคนชอบอะไรเก๋ๆมีสร้อยคอเก๋ๆจะชอบไอ้นาฬิกาแบบมีดีไซน์ว่างั้นจะสะสมทั้งนาฬิกาเนาะ ทั้งไหนจี้เพชรสร้อยทองคำขาว อยากได้มากอ้าว พอดีน้องเจ้านายเขาเป็นเจ้าของร้านเพชรร้านทองเนาะไปชี้ไปเลือกได้เลยจะเอาอะไรอยากได้ก็ไปสั่งก็ทำเนาะโอ้ยแบบดีใจมากแล้วก็เร่งวันเร่งคืนเมื่อไหร่จะได้สักทีณวันที่ไปรับของคิดดูนะ ไอ้ได้ของมาไอ้ความรู้สึกนั้นมันหายไปเนี่ยไอ้ที่อยาก เฮ้ยมันหายแบบ ปั๊บไปเลย มันจะบอกอะไรเนี่ยแล้วมันก็ไปเกิดความคิดอยากได้อันใหม่เราก็เลยนึกจะบ้าเลย <laughs> นี่คือสิ่งที่เห็นชัดเลยในเรื่องของการเสพที่อยากจะได้อะมันก็มีความทุกข์แต่มันเป็นเราคิดว่ามันเป็นความสุขเนาะพอได้มาแค่นั้นไอ้สุขนั้นมันหายไปแล้วมันเห็นกับตาไปเลยมันไม่ยั่งยืนและก็มั่นคงนะคะเดี๋ยวเราจะไปสู่รอบต่อไปว่าเรามาสู่โลกใหม่เนี่ยจะยั่งยืนและมั่นคงอย่างไรและเราผาสุกอย่างไรนะคะสาธุค่ะ
อันนั้นเป็นความสุขแบบทางโลกนะคะโอ้โหเล่าซะเห็นภาพเลยนะคะพี่ณรงค์เป็นไงคะ
ก็ดีนะเราได้เรียนรู้แล้วก็ได้รู้จักชีวิตของจิตอาสามากขึ้นเนาะเราได้ถือว่าได้โอกาสในการได้รู้จักอาสาได้เพิ่มขึ้นนะครับ ก็สนุกดีนะครับชีวิตก่อนจะมาเจอแพทย์วิถีธรรมของแต่ละท่านนะครับ เดี๋ยวเรียนเชิญ